สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่รับชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เข้ามาชมนะครับ วันนี้จะพามาชมสวนนะครับ สวนเล็กๆของเรานะครับ เป็นสวนเอ่อไม้ใบนะครับ ตัวเนี้ย ปลูกสะสมไว้สักพักแล้วช่วงเอ่อกระแสโควิดเมื่อกี้นะครับ กระแสไม้ด่างกำลังมาครับ ช่วงนี้ก็กระแสก็เริ่ม เอ่อ เริ่มซาๆนะครับ แต่ก็มียังคนหาปลูกอยู่เรื่อยๆ คนเข้ามาเรื่อยๆครับในวงการนี้นะครับ ก็เป็น ต้นไม้นะประดับบ้านประดับอะไรเนาะอย่างงี้เนาะ มันก็สวยงามอยู่ตลอดนะครับ นี่เลยเดี๋ยวพาเดินชมนะครับวันนี้ ภาพเสียงชัดเจนไหมครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือว่าอยากได้ต้นไหนลองสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เนี่ยบริเวณ นี่เลยนะครับสวยๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมครับวันนี้ อันนี้จะเป็น monstera ไทคอนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแบบใหญ่มากนะ เลี้ยงตั้งแต่ เริ่มเข้าโรงเรือนแรกๆเลยนะตัวนี้ เลี้ยงแต่ใบเล็กๆนะครับ ใบเล็กเท่านี้นะ ก็เริ่มโตเรื่อยๆครับ ตัวนี้เป็นมอนป่านะครับเนี่ย เป็นมอนป่าภาคใต้บ้านเรานะครับ เนี่ยสวยมากๆนะครับ เนี่ย สวยเลยสวยเลยสวยงามมากนะครับตัวนี้ นี่อันนี้เป็นอีพีอีพีมาเบิลนะครับ แต่ว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมามันหลุดนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยด่างนะครับ แรกมันก็ด่างครับ แต่ด่างไม่ค่อยดีครับ ตัวนี้ด่างถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นี่ตัวด่างอยู่นี่ สวยๆเลย นี่นะ เลยตัวนั้นจะเป็นเอ่อ พวก monstera Albo ครับ ตัวนั้น Albo นะ พาเดินชมนะครับ ข้างใน เป็นไงกันบ้าง นี่เลย นี่เป็นไหลขาวครับ ตัวนี้สวยมากๆครับ ไหลขาวตัวนี้คือแบบ ใบแบบ เนียนครับไร้ที่ติเลยนะตัวนี้ สวยงามสุดๆนะครับ ด่างดีทุกใบไม่มีหลุดเลยครับตัวเนี้ย สวยมากครับ โอ้โห สดใสมาก จะมีทุกมุมนะไหลขาวเนี่ย นี่เลยครับ สวยๆเลยนะ ไปเอาเอ่อไทคอนนะ สวยงามครับ สวยงาม โอ้ดูอีพีใบนั้นนี่ใหญ่มากๆครับนะ จะสุดลงเรือนแล้วครับ แล้วผมต้องไปตัดลงมาแล้วขยายพันธุ์นะครับตัวนั้นอ่ะ พี่ๆคนไหนสนใจสอบถามมาได้เลยนะครับ ผมล้อหลักไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น อี พี Marble เอ้ย อี พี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  เฉยๆ สวยครับ สวยงาม สวยงาม จะพาเดินชมเรื่อยๆนะ สนใจต้นไหนสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ในระหว่างที่แคปหน้าจอแล้วมาโยนมาในแอปฟ้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แอปฟ้าไว้ให้นะครับ อู้นี่ก็สวย ออกมาฮาร์ปเลยครับพี่ๆทุกท่าน สุดยอดเลยอ่ะตัวเนี้ย ลายแบบนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับตัวเนี้ย นะ สวยครับ อืม นี่ก็สวย อันนี้เป็น อี วี เอ็น ซี ไอ นะครับตัวนี้ ส่วนเป็นพิโลหูช้างนะครับ หูช้าง หูช้าง สวยๆเลยนะ นี่บอนสีตัวนี้เป็นเอ่อศิลาเพชรนะครับ ตัวนี้สวยมากๆครับ ศิลาเพชรครับ ศิลาเพชรตัวนี้นะครับ ภูเหลืองครับ ตัวภูเหลือง ตัวนี้ยักษ์ ตัวยักษ์นะครับ ถ้ามันได้เลื้อยมันจะใหญ่มากๆเลยครับเนี่ย เนี่ยอย่างตัวนั้นอะเลื้อยไปสุดหลังคาไปแล้ว ผมแกะออกเพื่อให้มันเลื้อยพาดลงเรือนไปฝั่งนู้นนะ รอดู ฝากติดตามด้วยครับพี่ๆ ถ้าชอบ ดูข้างในนี้มันเป็นไง โอ้โบตัวนี้ลาย ลาย ลายยังเจ็บนะ ลายเจ็บมากๆนะตัวเนี้ย ตำหนินิดหน่อยตามภาพครับ ไม่เป็นไร <coughs> นี่เป็นไทคอนนะ ตัวนี้เป็นไทคอนนะครับ สวย ลายใช้ได้เลย นี่เลย โห ดูบอนสีตัวนี้ โคตรใหญ่อะพี่พี่ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ ผมลืมชื่อตัวนี้นะ ใหญ่และสวยมาก นี่เป็นฉลุยักษ์นะครับ ตัวนี้ฉลุยักษ์ พี่คนไหนสนใจ มีแบ่งนะครับ มีแบ่ง แต่ไม่ใช่ต้นนี้นะ มีต้นลูกมันแบ่งอยู่นะครับ อันนี้เป็นแม่พันธุ์ครับตัวนี้ อี พี Marble สวยๆครับมาเกาะหลักเนี่ย แต่ใบจะเริ่มใหญ่เรื่อยแล้วจะฉีกไปเรื่อยนะ สวยๆนะครับตัวนี้ นี่อันนี้จะเป็นอัลโบหลุดเขียวนะ สวยงามเหมือนกันนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูชอบต้นไหน ลองเดี๋ยวเข้ามาสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ อย่างจินนี่เนี่ยเราก็มีจำหน่ายนะ จินนี่เนี่ยก็น่ารัก ตัวนี้สองต้นนี้ปล่อยไปแล้วนะครับ คู่นี้ สี่ร้อยแปดสิบ บาทรวมส่งนะคู่เนี่ย